เห็นพุงเลยทีนี้ มีหนูคนเดียวเลยที่ทำได้ ไม่เหงาหู ไม่เหงาหูแล้วก็ไม่เหงาหู หูนี้แล้วก็หูนี้ <laughs> ไม่เหงา ไม่ไม่เหงา หูนี้ก็ไม่เหงา หูนี้ก็ไม่เหงา ไม่ให้เหงา หูนี้ก็ไม่เหงา หูนี้ก็ไม่เหงา น่ารักจัง หนูชินแล้ว หนูหนูรู้มานานแล้วว่าหนูเป็นคนสวยอะ หนูรู้มานานแล้ว ชอบอะดิ ผู้ชายเนาะ ผู้ชายชอบผู้หญิงขี้บ่นเนาะ ผู้ชาย ผู้ชายชอบผู้หญิงขี้บ่นจริงๆเหรอเนี่ย เห็นพุงหนูซะเนาะนี่ หนูรู้มานานแล้วแหละว่าหนูเป็นคนสุเป็นคนแบบ เป็นคนแบบบ่นบ่นแล้วผู้ชายชอบบ่นแล้วแบบผู้ชายไม่ถือสาผู้ชายบอกว่า บ่นไปเลยเธอ ฉันชอบฉันชอบให้เธอบ่น หนูรู้จักอยู่ น้ำหนักเท่าไหร่ หนักสิบเก้า ชอบหนูหนูรู้ว่าผู้ชายชอบแบบเธอบ่นไปเลยเธอฉันชอบคนบ่น ใช่ไหม ชอบอะไรพี่ <coughs> ชอบ ปิดปิดเปิดเปิดงงล้างงงก็ออกไปสิคะ ออกไปสิจ๊ะ แก่แล้วก็ต้องออกจากช่องหนูไปนะเพราะหนูเป็นคน ดุกดุกดิกดิกดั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 กถ้าแก่แล้วลายตาก็ต้องออกจากช่องหนูไปนะ ปล่อยให้วัยรุ่นเขาอยู่กัน คนแก่คนจะไปนอนได้แล้วนะ เพราะว่าช่องกี้มันไม่มีการนั่งอยู่เฉยๆแล้วมันดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่แล้ว แก่แล้วต้องออกไปนะคะ อย่าเกะกะวัยรุ่น มีหัวใจก็อยู่เฉยๆค่ะคุณพลนี่นี่จำได้แล้วคุณพลอีกบอกออก ไอตัวต้นเหตุนี้คนเนี้ย เออบอกออกไม่ต้องดู มึงอะไม่ต้องดู บล็อก มีใครให้ของขวัญบ้างไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกแค่ดูก็ได้ เคาะใจก็ได้ให้มันเปิดการมองเห็นให้กิฟก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณนะคะแต่ถ้ามีถ้าพี่จ๋าจะให้ก็ให้มา มีหมออ้อยไหมมีอยู่เอาไปเอาไปกินดิ เอาไปกินสิคะ เห็นจ้าพี่นีโน่เห็นตลอดแน่ เห็นเห็น ต้นเหตุอะไรอะครับต้นเหตุอะไรจ๊ะ ต้นเหตุอะไรอ่ะ ใส่ค่ะมาอ่ะ เร็ว อ้าว ไหนละแว่นอ่ะ เร็วๆแว่นอยู่ไหนแว่น พี่โอ๊ตขอบคุณนะคะ พี่โอ๊ตผู้จัดการโอ๊ต ให้หมีหน่อยสิพี่โอ๊ต หมีอ่ะรู้จักหมีไหม หมี รอพรุ่งนี้โอ้ เลอะเทอะ ไม่อ่ะหนู ไม่อายคนอื่นเหรอเนี่ยโกหกกันอ่ะ ไม่อายหรอถ้าไม่ให้ไม่มีใครว่านะ อุ้ยขอบคุณนะคะพี่โอ๊ต ไม่ให้ไม่มีใครว่า นะคะแต่ ถ้าโกหกอ่ะไม่อายหรอ ไม่อายหรอคะ ไม่ให้ไม่ว่านะแต่อย่าโกหกว่าจะให้อ่ะมันดูไม่น่ารักมันดูแบบว่าเป็นสายสายเปย์ปลอมอ่ะ ไม่ให้ไม่เป็นไรทุกคนเขาไม่ให้เขาก็ขอบคุณนะคะทุกคนไม่ให้เขาก็นั่งอยู่เฉยๆเขาก็กดใจกดใจกดใจกดจอ ไม่ให้ไม่เป็นไรแต่อย่าโกหกมันไม่น่า รัก แล้วหนูก็ไม่ใช่ผู้หญิงน่ารักด้วยหนูด่าจริงด้วย